วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำสถานที่โบราณเนาะ ของรัชกาลที่ห้าครับผม ตอนนี้ก็ได้เป็นสถานโบราณกรมศิลปากร เป็นของรัชกาลที่ห้าเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ ก็ได้มอบหมายให้ บริเวณนี้ เป็นที่ของ ราชการปัจจุบัน ฝั่งกทม ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งครับที่ นางงามจักรวาลเนาะ ได้มา ได้มา จัด งานสถานที่แห่งนี้เนาะ คืออภัสราหนหงสกุลเนาะ ที่มาถ่ายทำแล้วก็เป็น เป็นนางงามปัจจุบันเมื่อสมัยเมื่อก่อน ก็ได้ว่ามีโอกาสได้มาถ่ายทำสถานที่แห่งนี้เนาะ ก็ร่มรื่นเย็นสบาย
ตอนแรกวันนี้คิดว่าจะมาเล่นแต่เห็นแล้วแบบว่า แต่มันไม่น่าเล่นด้วยเพราะว่า ฝุ่นมันเยอะแล้วแบบเล่นแล้ว
สถานที่น่าพักผ่อนอีกที่หนึ่งครับ คืออาคารตรงนี้เป็นของรัชกาลที่ห้าเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนสถานะเป็นของกทมกทม อาคารเก่ามากของของรัชกาลที่ห้าเนาะ ก็มีหลายอย่าง ตรงนี้ก็มีมีปลูกมีต้นมะนาวมีอะไร หลายอย่าง ได้เป็น สถานที่ ของกรมศิลปากรเนาะ มอบหายมอบหมายให้กทม ก็ถือได้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำครับผม ส่วนมากอาคารนี่ก็ วาน ประตูหน้าต่างก็ชำรุด ทรุดโทรมไปครับผม แต่ก็รักษาไว้ อยู่ไม่มีใครเข้าไป เพราะว่าส่วนมากจะเข้าไปมีแต่ฝุ่นเนาะ บรรยากาศดีครับผม สวยงามครับ สถานที่แห่งนี้สวยงาม ดอกนี้ก็ใช่ว่าไม่สวยเนาะสวยจริงๆดอกนี้เนาะ สถานที่แห่งนี้รู้สึกว่าสวยงามมีพันไม้ มีพันไม้มี พันไม้ดอกไม้สวยๆครับผม ก็ถือว่าได้มีโอกาสดีครับผมได้มาถ่ายทำในสถานที่แห่งนี้เนาะ ร่มรื่นดีครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าร่มรื่นและก็สวยงาม น่ามาพักผ่อนครับผม สวยงามมีไม้พันธุ์มีไม้ประดับ ให้มาถ่ายให้ ได้รับชมเนาะสถานที่ตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าสวย มีต้นไม้หลายอย่าง มีสถานที่นั่งพักผ่อน ส่วนสถานที่ตรงนี้ก็ของ เป็นเวทีของรัชกาลที่ห้าเนาะ เวที ที่เขา มาเล่น มาเล่น พวกละคร อะไรต่างๆเนาะ ตรงนี้ เป็นเวทีของรัชกาลที่ห้าเนาะ ร่มรื่นครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้ต่อคลิปหน้า ขอบคุณมากๆที่ฝากรับชมด้วยนะครับ